กลางดึกที่ผ่านมาเมื่อตอนตีหนึ่งกว่าๆนะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทยาชลบุรีเจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิแห่งหนึ่งร้องเรียนนะครับบอกว่าถูกตำรวจทำร้ายร่างกายกลางดึกที่ผ่านมาที่บอกว่ามีความคืบหน้าเพราะว่าต้นสังกัดของตำรวจเองก็ออกมายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เป็นข่าวครั้งนี้ก็คือนายสมนึกแซ่เอี้ยวครับคนเสื้อแดงนะครับคนขวาคุณผู้หญิงนั่นคือภรรยาของคุณสมนึกส่วนคนขวาคือต้นสังกัดของคุณสมนึกคุณสินชัยวัฒนศาสตร์สาธร
ค่ะ ค่ะ
จากมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยานะครับคุณสมนึกเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้กลางดึกเนี่ยถูกนายตำรวจยศพันตำรวจโทประจำสภ.บางละมุงชลบุรีซึ่งอยู่ในอาการเมาสุรานะครับคุณสมนึกบอกว่าอย่างนั้นทำร้ายร่างกายหลังจากมีเรื่องขับรถปาดหน้ากันเริ่มต้นเราฟังกันก่อนว่าคุณสมนึกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ยังไงบ้างเชิญครับ
หลังจากผมไปส่งคนเจ็บจากโรงพยาบาลบางละมุงผมก็วิ่งออกมา มาถึงหน้าซอยตองเก้า เขาก็ได้ขับรถออกมาแต่ผมไม่รู้เป็นรถใคร เขาได้พุ่งออกมาเขาพุ่งออกมาปุ๊บผมก็บีบแตร แต่ปุ๊บก็หักหลบหักหลบผมก็โยกออกไป โยกไปวิ่งไปติดไฟแดงผมก็ไม่ได้ระวังไม่ได้ไม่ได้เอะใจว่าเขาจะตามมาหรือเปล่า พอมาถึงไฟแดงปุ๊บผมก็ปาดหน้าจอด ก็เราก็มีปัญหาตรงนั้นเดินกลับมาที่รถมึงแจ้งอะไรมึงแจ้งอะไรผมบอกผมต้องแจ้งทางศูนย์ก่อนว่าผมมีปัญหา
อืม
เขาบอกมึง มึงไม่ต้องแจ้งเขาบอกมึงจบมึงมึงไม่จบมึงดับ
หลังจากนั้นทั้งสองคนทั้งคุณสมนึกและคุณสินชัยก็เข้าไปพบและก็ไปขอความเป็นธรรมกับพันตำรวจเอกธรรมนูญมั่นคงซึ่งท่านเป็นผู้กำกับสภ.บางละมุงชลบุรีต้นสังกัดนะครับขอความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณสินชัยเนี่ยบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทางกู้ภัยกับตำรวจเนี่ยทำงานร่วมกันด้วยดีมาโดยตลอดครับแต่เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองเรื่องที่อยากจะขอให้ทางผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจคนนี้ช่วยทำหนึ่งก็คือว่าขอให้โยกย้ายตำรวจคนนี้ออกจากพื้นที่โดยด่วนเพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยครับและสองคือขอให้รับผิดชอบกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล จากความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณสมนึกด้วยซึ่งพันตำรวจเอกธรรมนูญเองก็บอกว่าพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายทั้งตัวคุณสมนึกและก็นายตำรวจที่ตกเป็นข่าวด้วยฟังเสียงท่านผู้กำกับดูนะครับว่าท่านว่ายังไงบ้างครับ
เบื้องต้นได้พูดคุย
ก็ได้สอบถามข้อเท็จจริงบางส่วนแล้ว นะครับขณะนี้ก็ให้รายงานชี้แจง เหตุทั้งหมดขึ้นมานะครับ จากการซักถามข้อเท็จจริงเบื้องต้นก็ ก็ ส่วนหนึ่งครับแต่ทีนี้ เราก็ต้องรอฟังข้อเท็จจริงทั้งหมดจากการสอบสวน ซึ่ง ในเรื่องที่ทาง ทางผู้เสียหายร้องขอมาเราก็จะเสนอผู้บังคับบัญชาดำเนินการ
ทางผู้กำกับบอกนะครับบอกว่าได้พูดคุยบางส่วนไปแล้วนะครับนี่คือโฉมหน้าของสวปที่ตกเป็นข่าวอยู่ตอนนี้แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะทางคุณสมนึกเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ส่วนทางผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวจะให้เขียนรายงานขึ้นมาคุยบางส่วนและข้อเท็จจริงมีบ้างแล้วเหมือนกันแต่เบื้องต้นเนี่ยให้พ้นจากหน้าที่ความรับผิดชอบไปก่อนครับให้ปฏิบัติงานในส่วนที่ไม่ต้องพบปะกับประชาชนแล้วก็จะ แต่เบื้องต้นยังไงก็คงต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าอย่างน้อยผู้กำกับเองก็มีท่าทีที่พร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ